กระเป๋ามาด้วย
มาจากเมืองญี่ปุ่นครับ
กล่าวว่าได้เรื่องแน่ๆอยู่ที่นี่ไปเลย
แต่ถ้าเรื่องจริงแล้วเขาอยู่เขมร
ไม่ต้องปิดนะครับเขาเห็นไปครึ่งหน้าแล้วฮะ เห็นไปครึ่งหน้าแล้วไม่ต้องปิดแล้วเอาออกมาเลย บังทำไมอ่ะ
พักกูหาย
ฮะ
พักกูหาย
พักอะไรนะ
พักเล่นลิเกกูหาย
อ๋อ
โอ้ค่าไฟเดือนหนึ่งนี่มึงใช้แค่99 บาทเองเหรอเนี่ยฮะ
เอาฟรีฟรี
น้ำฟรี
哎呀哎呀
คุยกับเขา
ชื่ออะไรครับ
哎呀
ชื่ออะไรฮะ
哎呀
เฮ้ยเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกลองพูดภาษาญี่ปุ่นกับเขา
ชื่ออะไร ญี่ปุ่น
ห้อง ห้อง
อ๋อเขาบอกห้องเลย ไม่ใช่ไง เฮ้ย
ให้
รู้เรื่อง
อืม你怎么找阿达子？什么都是的，一代一个，你怎么他卡个他卡不成啊？
哎呀
哎，这个，他妈的，成啊！
มะ โต จัง
น้อง
哎呀哎呀
โมโตจัง จะมาเรียน
哎呀
โมโตจัง
ขู่เป็นหมาเลยบ้าไม่ใช่
เป็นเหมือนกันเหรอ อ่ะรู้เรื่องไง
อะไร
เอเจปะจอก
อะไร
อะไรมาตกจิกตกจิก อะไรมาด่าไม่ใช่ความสามารถมึงอ่ะ ไม่ได้มึงความสามารถของมึงอ่ะ
ภาษาบ้านมึงเนี่ยโคตรเจ็บคอนะ
哎呀，เสียงหางชาลงเพลง
นี่กวนมา
ไม่เหมือนเก่าแล้วมั้งพูดเนี่ย
ไม่เหมือน ไอ้เสียหาลงเพลง
ไอ้ยาร้องเพลงอ่ะ
还是
ทึ่ง ไม่ร้องจะทิกเลยอ่ะ ร้องเลย
一โต โตโต
เดี๋ย
一โต
ว
โต
อ่ะ
一โตโตโต แต่ความจริง มันไม่ โตเท่าไร
เฮ้ย ยังไงกันแน่เดี๋ยวโตไม่โตอีนี่
อย่าเยี่ย
ไปขู่เขาอีนี่ ขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
อาชูนะ ขอบคุณนะคะ
เสียงคล้ายๆภาษาไทยเหมือนกันเลย มีแค่นี้เหรอครับ
อาชูนะอาชูนะชิโด
หมดแล้ว
อาชูนะ อาชูนะชิโดชิโดชิโด
นะสมก็อาจจะคาชาปาเตโก และปุ๊บ อะโกปะอะเอโตเออะ
นี่ลูกสะใภ้คนแรกเลยเนี่ย
เนี่ยคนนี้มาเลือกคนแรกเลย
โอ้โห เป็นสาวต่างเมืองซะด้วย
เขามาจากประเทศญี่ปุ่นเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องต้องส่งภาษาญี่ปุ่นคุยกับเขา
แม่ก็เรียนจบมานานแล้ว
ไอ้ชัว อาชูจ้ะ
โอ้ตกใจตกใจ
อ๋อพันเหมือนกันเลยพันเหมือนกันเลย
ชื่ออะไรเนี่ยแม่ไม่รู้จักชื่ออะไรลูกสะใภ้เนี่ย
ถามเป็นภาษาญี่ปุ่นแม่คุยกับเขาเลย
ต้องถามเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ใช่ไหมคะ กระโถนแม่บง
แม่กำลังตั้งหลักอยู่
แม่ โอ้ยคุยกับจิ้งหรีดไหม
แม่ญี่ปุ่นตอนใต้ลูก
อ๋อ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ภาษาบ้านมึงก็ฟังรู้เรื่องดิ
ฟังรู้เรื่องเนี่ย
พวกเดียวกับมึง
อ้าวก็เป็นภาษาพูดกันไงเป็นภาษาถามแล้ว
ไอ้ชัว ไอ้ มอโตจัง ไอ้ชัวมอโตจัง
โอ้โหดังมากเลยลูก
องค์หญิงถามเลย
ให้แม่ถามอะไรอีกลูก
น้องฟ้าทิ้งไปเลย
ไอ้ชัว
อ๋อนี่เดี๋ยวแม่ขอดูสำรวจเลยนะลูกนะ
นี่
ดูหุ่นสิลูก
มาเป็นล่ามให้เขาหน่อย
ไหนดูหุ่นสิลูก
เป็นล่ามให้หน่อย
มาแล้วมาแล้วพงท่านชัยสุริยะมาเลยพงท่านนี่
มาลูกแม่ส่งภาษาไปแล้วลูก
คนแรกเลยมาจากประเทศญี่ปุ่น อยู่ทางด้านขวามือพี่ค่ะ
ขวามือเหรอ
พี่ค่ะ
เห็นนั่งตกใจเลย
ไปเลย
ไอ้
เฮ้ย
ดวงขนาดดวงตาใกล้ไปหรือเปล่า
ไอ้
ใกล้ไหม
เป็นไงพวกท่าน
กลิ่นแบบนี้ไม่น่าให้คนอื่นมั่ว ไม่เอาอ่ะ
ให้ชัว
ฟังรู้เรื่องไหม
ให้
ให้นี่แปลว่าอะไร
คือให้คือหวัดดีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมฉันเป็นล่ามให้เลยกันพะยะค่ะ
เป็นการทักทาย
เดี๋ยวแปลให้
还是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 啊，我多少？
เขาบอกว่าเขาเนี่ยชื่อว่าโมโตจังพะยะค่ะ
还是啊，ひどどどひどどひどどどひどどひどど
เขาร้องเพลง
เพลงอะไร
แชมรี่โตโต้
อะไรนะ เพลงอะไรนะ
อยากฟังอีกเที่ยว กลัวจะไม่เหมือนเก่าพะยะค่ะ
แคมรี่
还是啊
แคมรี่
แคมรี่
ออกมาแคมรี่เหรอ
แคมรี่
ปวดหัวจังเลยอะ อะไรเนี่ยของขึ้นหรือไง
เขาบอกว่าเขามาทางเรือเขาพายเรือมาอย่างไกลมาก
แน่ใจว่าเรือ
เรือ
ไปเถอะจ้ะ คุยกันไม่รู้เรื่องอยู่ลำบาก
ไม่ชอบเหรอ
ไปเถอะ
ชอบไหม
ไปไหนก็ไป
ไม่รู้เรื่องไม่เอาใช่ไหม
ไม่ไหว
ไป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 เลย
ไม่ชอบลูก
ไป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 
ว่าไงลูก
ไอ้คือมันจะไปไหนอ่ะ นี่มองท่านจะอยู่ยังไม่ชอบนะ มันจะไปไหนก็ไปอ่ะ เฮีย ไอ้มันว่าอะไรวะ
เสียทรงเลยเนี่ย
ก็ยังไงเนี่ยเมตตาคนนี้ไม่ถูกใจลูกเลยไปพา
ไปดูคนใหม่ไหม
คนใหม่เลยมาจากประเทศจีน
เรียนนะลูก
มาจากประเทศจีน
ตำรวจคนบ้า
ไม่ใช่ มาเลือกคู่ อยู่เมืองเราเดี๋ยวพาไปดัดฟันด้วย ผิดด้าน อายเขาไม่มุกอย่างเงี้ย
นี่ขายภูเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เรียนผมช้างตอนแรกมันมีเยอะกว่านี้ไง อันนี้มามอไซค์ เจอรถไอ้10 ล้อของอ้อยอ่ะ ไอ้ต้นอ้อยมาเกี่ยวไปครึ่งหนึ่งไง มันเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้เลย
หวักลีหวักลีหวักลีครับคุณแม่หวักลีค่ะ คุณแม่
ไปว่าใกล้ๆไปว่าใกล้
หวักลีค่ะแม่เขากลัวกูเปล่า
ๆไม่กลัวไม่กลัว
คุณแม่น่ารักจังเลย
แล้วมึงถามแม่ไหมว่าเขารักมึงไหม
ไปขอแหวนคุณแม่ไป
เดี๋ยวจองไว้กล่องวงไง
อ่า
วักลีวักลีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ช้างเป็นคนประเทศเจียง
ฮะ
เป็นคนเจียง
เป็นคนเจียงเจียงใหม่
ไอ้คนเจียงน่ะ
เป็นคนจีน
คนเจียงอันนี้ช้างอยู่เมืองไหหลำ
หาอีหลำคุณชื่อว่าอะไรครับ
ช้างชื่อชำฉีหลีเกี่ยวหวด
ทำฉี
หลีเกี่ยวหวด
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 เลือดเกี่ยว
ไม่เกี่ยวกัน
ก็มือทำมือมาก็เหมือน
มันไม่เกี่ยวกัน
ไม่มีลวดใช่ไหม
ไม่มีลวดไม่มีลวดอันนี้ช้างเป็นคนเจียงนะช้างจะมาเลือกคู่และช้างบอกเลยบ้างช้างไม่มีฐานะมากนะ
มีฐานะร่ำรวย
ฐานะร่ำรวย
ครับ
พ่อกับแม่นี่อาชีพต่างกัน
อาชีพต่างกันยังไง
พ่อช้างนี่มีอาชีพถอกเหีย
ทะลึ่งนี่
ไม่ทะลึ่ง นี่กูพูดผิดตรงไหนเนี่ย
เอ้า
กูบอกพ่อกูนี่มีอาชีพถอกเหีย ถอกเหีย ถอกเหีย
มันทำยังไงยาย
ถอกเหีย
ทอดแห ก็มึงก็ทอดแหทอดแหอย่างนี้เนี่ยมึงมาอย่างเงี้ย
มึงฟังไม่รู้เรื่องกันไงหวะ
ทอดแหที่ไหนเขา
กูบอกถอกเหียถอกเหีย พ่อฉันนี่มีอาชีพถอกเหียพอตกตองทิ้งปุ๊บตะวันตรงหัวเลยนะพ่อก็ออกทอดเหียกลางทะเลเลย
ออกทอดแหกลางทะเล
พอถึงทะเลปุ๊บพ่อก็เหวี่ยงเหียลงน้ำไปเลย ใครอะไรก้งเกงก้งเกงวะ พ่อมึงนี่ส่งนะพ่อมึงเนี่ย เนี่ย
อย่ายุ่งกับพ่อเลย ทอดแหกลางทะเล
เหวี่ยงเหียลงน้ำไปเลยพ่อฉันก็เอ้ยมันตอกปลามันตอกไงตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ปลาตอดแห
พ่อฉันก็ดึงเหียเว้ย
ดึงแห
ดึงเหียเอ๊ะเหียไม่ครึ่งวะมันดังแจ๊ะแจ๊ะเหียไม่ครึ่งไง
มันโดนน้ำไง
มาโดนน้ำมันดังแจ๊ะเลยพอดึงไปดึงมาเจ้ากรรม
ทำไม
เหียขาดเลย
ทำไมถึงได้ขาดอ่ะ
มันไม่ติดตองไงเหียติดตองไง
ดึงแรงจัด
ตองมาเกี่ยวเหียไง ก็ดึงมาเห็นพอเหียขาดปุ๊บก็เลยตัดสินใจแบกเหียกลับไปบ้าง
แต่แหกลับไปบ้าน
ให้แม่เนี่ยเย็ดให้
แม่มึงทำอะไรเนี่ย
แม่มีอาชีพเย็ดจัก
อ๋อคนละอาชีพ
แม่เย็ดจักก็แบกเหียกลับไปบ้างไปให้แม่เย็ดให้พ่อกับแม่เขาก็ไปนั่งเย็ดกัน
เย็ดอะไร
เย็ดแห
ช่วยกันเย็บแห
นั่นแหละเย็ดแหกันไง
ซ่อม
ก็ไปนั่งเย็ดกันเย็ดกันไปเย็ดกันมาพ่อกับแม่ทะเลาะกันว่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็พ่อเย็ดเหียขาดเลยอ่ะ พ่อยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นไง
แต่พูดถึงเรื่องเย็บจักรนะบ้านฉันนี่เย็บเป็นทั้งบ้านเลย พี่สาวก็เย็บเป็นพี่ชายก็เย็บเป็นตอนนี้พี่สาวตายคาจักรไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเย็บทั้งวันทั้งคืน ไม่พักไม่ผ่อน
ลูกค้าเยอะ
จักทำพริกงาแต่พูดถึงพี่ชายนี่สุดยอดจากฟังเดี๋ยวรับรางวัลต่อ
ขอบคุณเขา
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะที่ผมขึ้นขาด้วย
ขอให้ร่ำขอให้รวย เอ๊ะ หยอกหยอก พี่ชายนี่สุดยอดนะ
พี่ชายคุณชื่ออะไรครับ
พี่เบียดครับ
ไอ้ บิ๊ก
พี่เบียด
บิ๊กอ่ะ
พี่เบียดเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เขา ได้โล่เลยอ่ะ
ได้โล่
เขากระโหลกเย็กก็ไล่ตีลังกาเย็กก็เพลงตรงนี้เขามีฉายาแล้วนะ
ว่า
จอบยุคภูยอกเย็ก แต่ตรงนี้เขาพักแล้ว
พักแล้ว
เขาพัก
ทำไมอ่ะ
เขามอบหน้าที่มาให้ฉัง
รอ
พี่เย็บไปเปล่า
อะ
เย็บไปไหม
ไอเรื่องเย็กฉังก็เป็นอยู่แล้วล่ะ
<laughs> เพราะว่าทีมนี้
เย็บ
เขาเย็บมาก่อน
จาก บ้าน
พ่อแม่เขาก็สอนเรามา
ตีลังกาเย็บอย่างนี้ใช่ไหม
โอ๊ยตีลังกาไม่เป็นฉันถนัดก้มโค้งเย็กอย่างเดียวเลย
ปวดหลังตายเลย
ไปดีกว่า
ไม่ผมไม่ทำท่าอื่นบ้างวะเย็บ
แต่เย็กเงยเย็กเนี่ย ไปผมเลิกพูดดีกว่า เอ๊ะ เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย ไอ้บ้าเดี๋ยวแม่เขาก็เก็ตหรอว่ากูพกอ้อยมา
อ้อยแห้งหัวไปแล้ว
บอกเลยค่ะอันนี้ครั้งแม่
นี่อันนี้ แม่ยาย
แม่ยายคุณแม่บอกลีค่ะ เดี๋ยวจะพาแม่ไปตัดผมตรงนี้เลย
ไม่เอา
อันไหนพวกไหนนะ
นี่คนนี้
บอกลี ไหวไหม
มึงเอาไหวไหมรูปร่างมึงอะ
เขาไม่สบายน่าสงสารไงสงสารหัวหน้าเขา ไหวไหมไหวไหม ขอโทษขอโทษนะขอโทษ ฉันตก
น่าเกลียดเป็นคุณสตรีพูดได้ไง
เอาก็กูเปิดเผยนะกูสาบอกเขาเนี่ย
เปิดไม่ได้น่าเกลียด
อย่าเขาบีบไว้ก่อนนะ
อยู่ตรงหน้าห้องท่านจะมาพูดคำว่าตดน่าเกลียด
ต้องพูดว่าอะไรนะ
เสียงคนจากช่องแคบ
ทรมานเนาะ
พี่หลอนคนจีนใช่ไหม
คนเจียนค่ะ
นี่ฮาว นี่ฮาว
มาแล้วไม่หนีไม่หาว
เฮ้ย เขาสวัสดีมึง
หวักลีแปลว่าอะไรนะนี่ห่าวหวักลี
สวัสดี
แล้วกูต้องตอบว่า
มึงก็พูดเป็นภาษาจีนกลับมาจีเขาสิ
อ่ะ ห่าวห่าวโฮโฮ
มึงจีนที่ไหนเนี่ย
อันนี้กูจีนตองใต้กูเรียนมา อย่ามาเถียงกูนะ
เออ
ห่าวโฮโฮโฮ
หมาเยอะ
你叫什么名字？
อะไรนะ
你叫什么名字？
อะไรเจียวเจียวอีกแล้ว
หนีเที่ยวมีแต่มีชื่อเขาบอกว่ามึงชื่ออะไร
มึงก็พูดอะไรอ่ะ
มึงก็มั่วเหมือนกัน
你叫什么名字
เออ
ทั้งชื่ออะไรชำฉีหลีเกี่ยวห้วย
ถามเขากลับเป็นภาษาจีน
ถามเขาชื่ออะไร เจ้าแม่แกมา
ฮะ
ไม่ได้สับเลย
นี่ไง
อะไรอ่ะ
เจ้าแม่เจ้าไอ้พ่อ
มึงจะขย่มตัวทำไมวะ ไม่ต้องขย่มตัวไม่ได้เหรอ
ไม่ไล่นี่กูเรียนมา
ปอเที่ยวชัยสุริยะ
อ๋อชัยสุริยะ
ใช่
อ่า
เราเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลงจีน
อ่า
ถ้าหากว่าร้องเพลงจีนได้เนี่ย ถ้าร้องเพลงนี้ได้เนี่ยร้องต่อกันเลย
ไล่ค่ะ
เดี๋ยวจะส่งสัญญาณให้
ค่ะแย่ว่ะแย่ว่ะ
ถ้าร้องได้นะจะให้เป็นพระมเหสีเลย
ไล่ค่ะ
เทียนมี มี มีชาแต่เทียนมีมี
เป็นไรอ่ะ
มึงเต้นอย่างเขาไง
หาเสียงหัวใจใจชงใจ
อีบ้าเขานั่งดูอยู่
ใจใจฉันฟัง อ่ะ
เมียนเมียนเมีย เมียนเมียน เมียน
พูดไม่ใช่
อุ้ยกูอ่ะไม่คิดอะไรหรอก
เออ
แต่ปีภาคยังรับให้กูไม่ไล่เลยอ่ะไอเพลงอะไรก็ไม่รู้ ร้องไม่ไล่
แล้วก็เต้นสองรอบให้ฟังจังหวะเลย
ร้องไม่ไล่ร้องไม่ไล่มึงเมียนเมียนเมียอะไรก็ไม่รู้ ร้องไม่ไล่
อ่ะร้องไม่ได้
ไม่ไล่
เอาแบบนี้
ร้องเป็นแต่เพลงไทย
เป็นคนจีนร้องเพลงเป็นแต่เพลงไทย
เพลงไทย
เขาแปลเป็นเพลงไทยได้เพลงเมื่อกี้เนี่ย
มึงอย่าเล่นอย่างนี้เลย
อะไรร้องดิ
อะ
ไหนลอง
ได้เลย เขื่อน ฝนตก น้องก็วัด ให้เพีย คุย
คอย
ควันก็ตรวจลงไฟไฟ
คอยคอย
พี่ยืน คอยอยู่หลังบ้าน
คอยอยู่หลังบ้าน
พี่ยืนตาฟงคอย กลับบ้าน
เฮ้ยจะรีบกลับไปไหนแล้ว
กูร้องเมียนเมียนเมียก็ดีแล้วอะ ไม่เอาอะไร
ร้องเพลงอะไรแปลก
ไม่เอาก็เลยกลาง
ๆมีอะไรโชว์อย่างอื่นไหม
กลางเต็งกลางเต็ง
การเต้นเหรอ
กลางเต็ง
การเต้นใช่ไหม
กลางเต็ง
จะเต้นใช่ไหมอ่ะพี่พาด intro
เดี๋ยวเต้นอย่างแม่เขาเมื่อหัวค่ำเลย เดี๋ยวเต้นอย่างแม่เขาเมื่อหัวค่ำเลย
มึงทำอะไรอ่ะ อ๋อเต้นแบบแม่เหรอ
โอ้ยเซ็กซี่อ๋อ ไม่ต้องทำเหมือนเขาหมดโอ้โห เฮ้ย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 
เฮ้ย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 มาแล้ว ปันจัน เจอปันจันเขา
เอาหมอนไปเก็บไป
เป็นไงบ้าง อย่าลืมติดขนหน้าแข้งมาด้วยนะ เป็นไรอ่ะ
บ้านกูอยู่ไหนวะ
ไปเอาไปเก็บมา
ไม่ชอบเหรอ
คนหรือขี้ยาเปียก
ไม่ลองอะไร ขาดหมดเลยขาดหมดเลย
อะไรขาด
แกผมว่าผมขาดหมดเลย
ทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเอากลับไปบ้างให้พี่เย็ดให้
ดีมากไม่ลืมอาชีพตัวเอง พงท่านไม่ชอบเหรอครับ
ชัยสุริยะ ไม่ถูกใจเหรอลูก แม่ตามีอีกหรือเปล่าเนี่ย
มีพระเจ้าค่ะเป็นธิดาแห่งเมืองเชียงรุ้งออกมาเลยครับธิดาแห่งเมืองเชียงรุ้ง
ลูกเสียเวลาจริงๆเลยใจเย็นๆนะลูกนะ
มาอ่ะ
มีอีกหลายคนลูก
แถวนี้แพ็คคู่เลยพระองค์ท่าน
มาแล้วลูก
เป็นธิดาทั้งคู่เลยพระเจ้าค่ะสมพระเกียรติ
ถวายบังคมนะเจ้าเจริญสุขเลยจ้ะ เจ้าเป็นธิดาเมืองใดกัน
พระเจ้ามาจากเมืองเชียงรุ้งนะเจ้า
ธิดาเชียงรุ้ง ชัยสุริยะธิดาเชียงรุ้งงามทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะลูกนะนี่จะฟ้อนรำเป็นหรือเปล่าลูก
เป็นนะเจ้า
ถ้าอย่างนั้นฟ้อนรำเลยลูกรำสวยๆเผื่อจะถูกใจพี่เขานะลูกนะ
ได้ค่ะเจ้า
ไปลูกไป ชัยสุริยะไปดูน้องใกล้ๆสิลูกงามทั้งคู่เลยนะลูกนะ
ชมการไร่รำจากสองธิดาแห่งเมืองเชียงรุ้ง ที่ดาทั้งคู่นี้มาจากเมืองเชียงรุ้งมาเลือกคู่ พระองค์ท่านชัยสุริยะ จะเลือกใครนั้น
ไปดูใกล้ๆลูก
โปรดติดตามชมในท้องเรื่อง ดีดกิ่งไม่เคยช่าง
เล่นเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวออกช่อง
ช่องอะไร
นนทรีหัวป่ามาฝัน พระองค์ท่านชอบคนไหนก็เลือกเอาเลยพระเจ้าค่ะ มีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก มี รถกระบะ กับรถ ตุ๊กตุ๊ก
อันนี้ไม่ใช่รถกระบะ
ก็
อันนี้รถขนตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
เลือกเอาเลยค่ะดีทั้งคู่
บอกแม่นะลูก
คนนู้น เป็นเจ้าของรถแต่งตัว คนนี้ เจ้าของแบรนด์สบู่ดูดี เป็นคู่แข่งกับก๋วยเตี๋ยวดูดี
ไปแล้ว
สบู่ดูดีนี่ ก้อนละ100 บาท
ต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุน5 บาท ไม่รวยได้ไง ไปครับ
ชอบไหมลูก
เนี่ย เอาสบู่ไปถูเนี่ย5 นาที ถูไปเถอะอัดไป
สะอาด
ออกหมดเลย
ตรงนี้ใคร
ขนแขนกูเนี่ยออกหมดเลย หลุดหมดเลยแพ้
ชอบไหมลูกชัยสุริยะ คนไหนดีลูก
ชอบไหนพระองค์ท่าน
เข้ามา
พอได้แล้ว
ชัยสุริยะ